ตัวเองไม่ค่อยได้เป๊ะเท่าไหร่บางที ลูกชายก็มีเหตุ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำมั่งเดี๋ยวอะไรมั่งอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ตีสองสิไปตลาด กับสายฝนทุกวันเลยค่ะให้กำลังใจนะคะ คุณพี่ มากมายสู้ๆไปด้วยกันนะคะน้องสู้ๆขายของก็ให้เฮงๆปังๆนะคะเล่นคลิปเดียวก็หายแตกแสนแตกล้านนะ พี่เดือนบ่แม่นหมอเบิงได้แต่ว่าพี่เดือนเป็นหมอเดา จ้องตาจนเสือเธอแอบเสนอรักไว้เมื่อสายตา จงฟังเพลงน้องคง พี่กำพันธ์ว่านางฟังอยู่เด้อว่าสั่น เชิญน้องเกรียงไกรช้างใหญ่นะคะคนแล้วก็ ไปซื้อช่าง <coughs> นาง คิดบวกเข้าไว้นะคะคิดบวกเข้าไว้ บอกทำอะไรก็ทำไปเหอะนะคะเนาะ หมายถึงการแต่งตัวของเรานะคะ แต่งแล้วทำแล้วสบายใจดูนะ วันนั้นพี่ว่าจะไม่ขึ้นแล้วสองทุ่มครึ่งพี่ก็เปิดบ้านอีกอยู่ดี หันซ้ายหันขวา ยังได้อะไรทานคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้วงเดือนลีชนนะคะพบกันที่หน้า อำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอ สวัสดีทักทายนะจ๊ะขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจนะคะ แสบๆด้วยเหรอแสบๆตอนนี้อยากกินเผ็ดๆถูกต้องแล้วค่ะเพิ่ง เราคนชอบทะเล นะคะขอบคุณทุกพลังบวกนะคะ คลิปสวัสดีจากคุณนี้นะคะตอบกลับคุณนี้นะคะ คุณปริชาติยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณ ตอนนี้วงเดือนเปิดบ้านอยู่จังหวัดระยองนะคะระยองในตัวเมืองใจกลางเมืองปริชาติสวัสดีค่ะคุณสิริพรนะคะ ทักทายจับไม้จับมือกันนะคะใครเพิ่งเจอกันวันนี้ก็ ผูกมิตรสัมพันธ์กับเพื่อนนะ สวัสดีทักทายนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ถนนสายนี้ต่อ <coughs> I love you to sky ใครที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านนะคะ ใครที่ผ่านไปแล้วก็ขอให้คลิปปังๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้ชายรอเราคนนั้น บังเอิญ ได้เวลาก็นั่งรอเพื่อนๆนะคะ รอเพื่อนไป คุณพี่กำพันธ์ตอบกับคุณปริชาตินะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณพลังบวกทุกๆพลังบวกนะรักมาเข้าตามืดมัว เราอยู่ระยองโชคดีที่สุด <laughs> น้ำเก๊กฮวยค่ะ น้ำยาล้างหัวเทปเป็นบ่น้อง <coughs> เห็นที่อื่นฝนตกนะคะ แต่นาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงมัน มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นแต่แซ่บเนาะแต่ว่าอย่าไปเอิ่นแม่ยายสีเด้อ <coughs> แม่ยายสีเป็นมักหมักมี่เด้อ ถนนสายนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ถนนสายนี้นะคะ คุณมึงเกิดทักทายนะคะ เชิญน้องเกรียงไกรคนหล่อนะคะ <coughs> ขออนุญาตด้วยค่ะ ท่านเขาก่อนจ้าวันนี้ มองอะไรเขาดีไปทั่ว <laughs> เห็นบอลเนี่ย น้องดาวนะเนี่ย ไม่ใช่น้องเดียนนะน้องดาว หัวใจดวงน้อยๆของวงเดือนนะคะ กอดกอดทุกคนนะคะ ไหนค่ะไหนค่ะ คุณพี่กำพันธ์ตอบกลับคุณปริชาตินะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณพลังบวกทุกๆพลังบวกนะ เป็นกำลังใจย้อนกลับให้กับทุกๆคนนะคะ ใครที่ท้ออยู่ก็ อย่าเพิ่งท้อนะคะทำไปนะคะทำให้มี ทั่วโลกนะคะ ได้พบเจอ กันทางโซเชียลนะคะ ถ้าเราไม่ พี่เป็นคนชอบสนุกนะคนชอบร้องเพลง คนชอบอะไรหลายๆอย่าง ร้องนะคะ ทะเลสวยสวย ทุกๆคนนะคะ ขอบ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาสร้างพลังบวกให้กับวงเรือนลีชนนะคะ นาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงมันบ้านค่ะฝนตกทุกวันเลยเอื้อยโอ้ย น้ำแกงบ่ขึ้นหลายปานหยังบ่ล่ะ โอ้ตก อ่าตอนทุ่มไปบ้านคุณสุพรรณกันโอ้ย ฝนตกแห้งค่ะเปิดเสียงก็บ่ได้ค่ะขึ้นไล่แต่บ่ได้เปิดเสียงขายเนาะค่ะเนาะ คนขายจะลำบาก คนซื้อก็จะสบายเนาะค่ะลำบากได้ตังค์เฮ็ดไปโลดละ จ้ะโอเคค่ะตัวไหนพี่จำได้แล้วตอนนี้พี่จำได้หมดแล้วจ้ะขอบคุณมากมายน้องสาวน่ารักนะคะ หากินกันสิยากอยู่นะเนาะฝนตกหรือว่าโอ้ฝนตกขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า คุณปริชาติทานข้าวหรือยังคะ มากินตำบักทั่วเด้อ อยู่ครับพี่เดือนอยู่ครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งล้านดวง พี่กำพันธ์ว่านางฟังอยู่เด้อว่าสั่น เชิญน้องเกรียงไกรช้างใหญ่นะคะคนรักกอดกอดนะคะน้องสาวคนน่ารักนะคะ คุณพี่กำพันธ์ตอบกับคุณสิริพรนะคะสวัสดีค่ะนะคะ น้อง คุณพี่กำพันธ์บอกนางฟังอยู่นะคะว่าสัญญาณห้าเว้าพื้นนี่นี่เนาะ น้องกี้คุณสิริพรสวัสดีจ้านะคะ น้องกิฟตอบกับคุณปริชาตินะคะสวัสดีจ้าเลิฟๆจ้าเวลาสองทุ่มนะคะวันนี้สองทุ่มแปดนาทีวงเดือนลีชนขึ้นไลฟ์สดนะคะ ยืนยันตัวพรสิวันนี้มาในร่างถนนสายนี้นะคะ สวัสดีจ้าแม่คำพันธ์นะคะน้องกิฟนะคะ น้องกิฟทักทายเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ถนนสายนี้ ตอบกลับคุณไพศาลนะสวัสดีจ้านะคะค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกทุกกำลังใจนะคะ ขอ <coughs> ขอพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอบ้านค่ะฝนตกทุกวันเลยเอ้ยโอ้ย น้ำแกงบ่ขึ้นหลายปานยังบ่ละ เป็นพักๆนะคะโอเคค่ะวิ่งแล้วระวังนะสะดุดขาตัวเองกลิ้งนะจ้าน้องสาว